ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงครับผมพี่สาวพี่ชายด้วย อันนี้เลิกงานมาดูชมนะจะมารดน้ำมาชม ก็ต้องตักน้ำจากบ่อนั่นแหละขึ้นมารด อันนี้ ดอกร่วงหมด อันนี้เป็นดินเมื่อวานนะเห็นไหมยอดแทงแล้ว <laughs> แทงไวจัง ผมชอบไม้ส่วนตัวนะ ผมชอบไม้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะ อันนี้คือความชอบส่วนตัว ไม้สีผมทำเยอะนะ ไม้ดอกดอกชั้นดอกอะไรผมทำเยอะ แล้วก็ ค่อยๆหมดไป เพราะว่าผมขายไปหมดแล้วก็ไม่ได้ทำเพิ่ม ไม่มีการไม่ได้ผสมสายพันธุ์เพิ่ม ก็ มีบางตัวผสมขึ้นอยู่ ผมชอบไม้แบบนี้นะ ไม้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละ ที่ผมชอบ ตัวนี้เนี่ย ดูสวยเหมือนกันนะก็มีเสน่ห์นะ เวลายังไม่โตดูไม่สวยหรอก เราต้องรอให้เขาโตขึ้น เวลาโตมากอะไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้สวยได้ ตัวนี้เดี๋ยวจะตัดไปเสียบอยู่ กิ่งนี้สวยนะ เนี่ย ผสมใหม่ขึ้นมา ดอกซ้อน ซ้อนเกินไป ซ้อนจนดูไม่ออก ไม่บาน ส่วนมากที่ผสมกับใหม่อีกตัวหนึ่งอ่ะก็ไม่บานเหมือนกันอ่ะ เป็นแต่แบบนี้ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเอาไว้ดูต่อไปเรื่อยก็แล้วกันเนี่ยเห็นไหมธรรมดาเนี่ยตอนนี้นี่เคยเสียบแล้วก็ไม่ติดแต่ว่ากลายเป็นไม้สวยได้ เดี๋ยวพาดูแวบๆเนี่ยตัวนี้ก็เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะไม้ดอกชั้นเดียวแบบนี้ เป็นไม้ธรรมดานั่นแหละ ไม่ได้ปรุงแต่งไม่มีการผสมเกสรนะเป็นไม้ที่เขาเกิดเองไม้เหล่านี้เกิดเองล้วนๆเลย ผมเก็บฝักที่เขาเกิดเองมา เก็บฝักในสวนนี่แหละ เห็นไหมเขามีเสน่ห์ในตัวเขานะมีเสน่ห์ในตัวของเขาเอง มีความสวยงาม นี่ต้นนี้ดอกสวยต้นนี้นี่ ก็เดี๋ยวพาดูแบบ ใบก็แล้วกันนะต้นนี้เนี่ย เคยหักเคยอะไรนะรอดตาย ดอกธรรมดาจริงนะแต่ว่าเขาก็มีความสวยของเขามีเอกลักษณ์ของเขาแหละ ผมชอบงานธรรมดาเนี่ยต้นนี้ดอกใหญ่มากเห็นไหม ดอกใหญ่มากนะต้นนี้เดี๋ยว ถ้าลงกระถางใหญ่นะเมื่อลงกระถางใหญ่ได้แล้วก็โอเคไม้เหล่านี้จะกลายเป็นไม้ที่สวยแน่นอน ผมชอบไม้แบบนี้เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ย ที่ผมลงกระถางใหญ่ ขึ้นกระถางใหญ่ไว้เลย เนี่ยดอกอาจจะธรรมดานะแต่ว่ามีความพิเศษนะไม่ใช่ว่าธรรมดาจนเรา ดูแล้วน่าเบื่อไม่แบบนี้ไม่น่าเบื่อนะผมชอบไม้แบบนี้ ดูแล้วไม่น่าเบื่อจะมี อะไรล่ะ มีดอกชม <laughs> ประมาณนี้แหละนะอันนี้ผมไม่ได้ขายนะตัวนี้จะเก็บไว้ให้เป็นไม้โตๆแล้วดูกันว่าตอนโตโตมากแล้วก็ตัดแต่งกิ่งแล้วจะสวยแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวจะเขี่ยฝักไว้อยู่ ตัวนี้ผมเขี่ยฝักเอาไว้แล้ว ตัวนี้ก็ดอกสวยเช่นกันอันนี้ก็ต้นหนึ่งที่ไม่ได้ขาย พอดีพี่ชายช่วยมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่ชายมากนะพี่ชายใจดี ก็ให้ทุนมาทำงานต่อก็ขอบคุณท่านมาก ก็ขอบคุณคุณป้าด้วยนะคุณป้าก็ช่วยคุณมาทำงานเช่นกันขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยมา ก็ไม่ได้ทุกท่านช่วยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณคุณพ่อด้วย คุณพ่อที่บุรีรัมย์ด้วย ก็รับต้นไม้ไปเลี้ยงขอบคุณท่าน ไม้อาจจะไม่สวย นะไม้ผมไม่ได้เปลี่ยนดินเราเห็นไหมเขาไม่แตกยอดให้เขาไม่แตกยอดให้ ต้นนี้นี่ตรงนี้เสียเห็นไหมเนี่ยยอดไม่มี <laughs> เสียบ ไม่ได้ขายหรอกต้นนี้จะเก็บไว้เอาไว้เอากิ่งเนี่ยไปเสียบต้นใหม่ก็แล้วกัน เพราะว่าผมทำไว้ให้พี่สาวอยู่ต้นหนึ่งอยู่ เนี่ยเป็นแบบนี้นะ อันนี้กำแพงเศรษฐีเนี่ยรอยตัดไปเสียบต้นใหม่ที่เสียบสูงไม่ใช่อะไรหรอก การไว้ไม่ต้องขายอดใจให้อดใจไว้ว่าให้ยังมีเหลือสายพันธุ์ที่บ้านต้องให้มีเหลือ ถ้าเสียเปี้ยไปยังไงก็อดขายไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังก็ต้องขายไป ก็ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะเริ่มกำลังเริ่มขยับทำงานเริ่มเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไร กำลังเริ่มทำ ก็ จริงๆไม้สวยผมไม่ค่อยมีนะ อันนี้กิ่งหักกายเหยียบที่ได้มากต้นนี้กำลังสวยเลย ไม่ค่อยมีไม้สวย ตอนนี้กำลังจะเริ่มเก็บไม้ ผมจะเก็บไม้ชั้นเดียวนะไว้ประดับสวน แล้วก็ให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขเวลา เข้ามาสวนก็รู้สึกผ่อนคลายได้มีต้นไม้ให้ดู จะทำไม้ใหญ่ จะเก็บไม้ใหญ่บางต้นอันนี้ผมผสมขึ้นมาใหม่นะต้นนี้เนี่ยผม ดอก <laughs> ยังไม่เห็น ว่าจะ สวยไหมไม่รู้นะดอกยังไม่โอเคให้ยังไม่เห็นเท่าไหร่เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ย ก็ดูธรรมดานะแต่ว่าเขาก็มีความพิเศษนะแต่ว่าเวลาโตไม้เหล่านี้ไม่ต้องห่วง ไม้ธรรมดาธรรมดานี่แหละเวลาโตขึ้นจะมีคุณค่านะมีคุณค่าทาง ยังไงล่ะทางจิตใจเราด้วยก็มีความสวยงามที่ ยังไงล่ะ ที่บอกไม่ถูกกันแหละมันเป็นความชอบส่วนตัวนะอันนี้ผมปลูกสามสีใส่ต้นเดียวกันเลยใส่กระถางเดียวกันเลย ให้เขาโตกระถางมีน้อย เนี่ยเวลาโตเราถึงจะรู้ว่าไม้เหล่านี้จะสวยมาก เวลาโตเราแต่งฟอร์มได้ ก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยผมจะทำงานต่อแล้วขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็ยังไม่มีไม้สวยที่จะได้ขายนะก็มาถ่ายให้ดูประมาณนี้แหละขอบคุณด้วยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ